สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะ งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2564 ค่ะ
ตรงกับวันพฤหัสบดีขึ้น 11 ค่ำเดือน 10 ปีฉลูนะครับ
รอบนี้อาจจะฉุลหุนิดนึงเนาะแต่มาช้าดีกว่าไม่มาจ้า เมื่อรอบที่แล้วอาจารย์พงศกรให้เลขอะไรกันไว้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะนะคะ เมื่อรอบที่แล้ว 13 กันยายน 2564 อาจารย์พงศกรให้ 7841602 นะคะ
เลขบนออก 809 เลขล่างออก 78 นะครับ เลขที่จับใน 7 ตัวก็จะไปเข้าเลขล่างนะครับผมก็คือ 78 นั่นเองครับรอบนี้นะครับ แต่เลขเด่นอาจารย์ให้ไว้ 1 กับ 0 มา 1 ตัว
ค่ะ
ก็เข้าที่ 0 นะครับ
ก็ไม่พลาดนะคะสำหรับเลขดับก็คงยังดับต่อไป
ไม่พลาดนะ ครับ
เราก็หวังว่าสถิติจะเดินอย่างนี้ จะเดินดีแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ครับ เดี๋ยวรอบนี้เรามาดูกันครับว่าอาจารย์คำนวณแล้วจะได้เลขอะไรนะครับตามดูกันครับ
ติดตามพวกเราได้ทั้งหมด 3 ช่องทางนะคะ ช่องทางที่ 1 ค่ะ
ช่องทางที่ 1 คือ ช่อง YouTube ที่ทุกท่านดูอยู่นะตอนนี้นะครับให้ไปกดติดตามไว้นะครับ กดติดตามยังไงครับอาจารย์ก้อย
ก็กดคำว่าติดตามค่ะ
กดมาติดตามเสร็จจะขึ้น
รูปกระดิ่ง
กระดิ่ง
เราก็กดรูปกระดิ่ง พอกดรูปกระดิ่งมันก็จะขึ้นนะคะ ตัวอักษรทั้งหมด บรรทัดแรกก็กดไปเลยค่ะว่าทั้งหมด
เมื่อกดเสร็จแล้ว คือทุกข่าวสารเวลาอาจารย์อัปโหลดขึ้นไปใหม่ใน channel YouTube นี้นะครับมันก็จะไปเด้งเตือนทุกท่านนะครับเดี๋ยวจะได้ไม่พลาดนะครับเช่นเดี๋ยวบางคนถามว่าอาจารย์เทปนั้นออกยังลาวออกยังลาวนั้นลาวนี้ออกยัง เลขนำโชคออกยังเลขจักรราศีออกยังเลขปลดหนี้ออกยังอย่างเงี้ยครับก็มันจะแจ้งเตือนเลยจะได้ไม่ต้องนั่งถามแล้วนะครับเพื่ออาจารย์จะอัดเทปให้คุณเข้าใจว่าต้องทำยังไงนี่ช่องทางที่1นะครับ
ช่องทางที่ 2 ค่ะ
ครับช่องทางที่2นี่คือ Facebook Fanpage นะครับก็คือคุณต้องเข้าไปที่ Facebook แล้วไป search ชื่ออาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตอาจารย์นี่ออ่างจุดนะครับพงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิต หน้าปกจะเป็นรูป ที่อาจารย์ดูดวงโดยวิชาใบไม้นะครับที่ไปออกรายการสามแซ่บให้กับคุณชมพู่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวหลักนะครับ ให้คุณเข้ามาที่นี่เสร็จแล้วคุณก็กดติดตามเอาไว้นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นการ ประกาศข่าวสารต่างๆนะครับเช่น เปิดให้ส่งคำขอเลขโสรถพารวยได้ ตั้งแต่วันไหนเวลาเท่าไหร่ถึงวันไหนเวลาเท่าไหร่ ให้ส่งแค่ช่วงนั้นคุณจะทราบเพราะตรงนี้นะฮะอาจารย์จะประกาศไว้ที่นี้ที่เดียวนะครับเมื่อรับทราบข้อมูลแล้วว่าอาจารย์เปิดเมื่อไหร่ขอเมื่อไหร่คุณก็ต้องไปขอตรง Line ID ครับคือช่องทางที่3ครับอาจารย์ก้อย
ค่ะช่องทางที่3นะคะก็ ID Line @pp2456 ค่ะ
คือ อีกครั้งครับอาจารย์ก้อย
@pp2456 ค่ะหรือ A ม้วนนะคะ pp2456 ค่ะ
ครับเมื่อ search ตรง ID Line ค้นหาเพื่อนนะครับด้วย ID Line @pp2456 ขึ้นรูปอาจารย์แล้วคุณ search เสร็จค้นหาเสร็จแล้วเจอแล้วคุณก็กดแชทมา กดคำว่าแชทเสร็จแล้วก็ส่งข้อความมาคุยนะครับถ้าคุณกดแชทอย่างเดียว อาจารย์ไม่เห็นคุณนะแต่คุณเห็นละ ทีนี้ถ้าคุณไม่ส่งอะไรมาเลยอาจารย์ก็จะไม่รับทราบเลยว่าคุณเข้ามาแล้วนะครับ นะคุณต้องทักมาก่อนนะไม่ใช่ถึงวันที่ จะเปิดส่งคำขอแล้วคุณทักมาไอ้อย่างนี้อาจารย์ขอเลื่อนเป็นงวดหน้าคุณค่อยขอแต่ของงวดนั้นเลยอาจารย์จะไม่ให้นะ เมื่อคุณเข้ามาเรียบร้อยทักเสร็จอย่าลืม รอจนถึงก่อนวัน ที่อาจารย์ให้ เปิดส่งคำขอเลขโสรถพารวยได้นะครับคุณค่อยขอเข้ามาให้ตรงวันและเวลาเท่านั้นนะครับเพื่อการไม่พลาดทุกข่าวสารของอาจารย์คุณก็จะได้รับทุกอย่างเลยนะครับผมตามนี้ครับ ครับผังที่ทุกท่านเห็นอยู่ณตอนนี้คือผังเลขนำโชคลาวพัฒนานะครับประจำงวดวันที่ 16 กันยายน 2564 นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผังนี้อาจารย์คำนวณแล้วมีเลขอะไรกันบ้างนะครับ เลขตัวแรกก็คือดาวราหูครับ
เลข8ค่ะ
ตัวที่2คือดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
ตัวที่3คือดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
ตัวต่อมาคือดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ตัวต่อมาคือดาวพุธครับ
เลข4จ้ะ
ตัวต่อมาคือดาวจันทร์ครับ
เลข2ค่ะ
ตัวต่อมาคือดาวเกตครับ
เลข9ค่ะ
ครับมีด้วยกันทั้งหมด7ดวงนะครับนะนับดู1 2 3 4 5 6 7 7ดวงนี้นะครับดาวทั้งหมด7ดวงนี้มาดูกันครับว่ามีองศายังไงกันบ้างนะครับเริ่มจากดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
ดาวอาทิตย์29องศา11ลิบดานะครับได้โจโลแห่งฤกษ์นะครับต่อมาเป็นดาวจันทร์นะครับ
เลข2ค่ะ
5 องศา 9 ลิบดานะครับได้โจโลแห่งฤกษ์เช่นกันนะครับต่อมาเป็นดาวพุธครับ
เลข4ค่ะ
ได้ 18 องศา 42 ลิบดาภูมิปาโลฤกษ์แต่ดาวทำการ พักครับเดินถอยหลังนั่นเองนะครับ ต่อมาคือดาวพฤหัสบดี
เลข5ค่ะ
1 องศา 4 ลิบดาเทสาตีแห่งฤกษ์นะครับแถมยังเดินพักนี่พักคือเดินถอยหลังนะครับดาวทำการพักต่อมาคือดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
9 องศา 44 ลิบดาครับ ได้เทวีแห่งฤกษ์นะครับ ต่อมาคือดาวราหูครับ
เลข8ค่ะ
10 องศา 18 ลิบดานะครับได้ภูมิปาโลแห่งฤกษ์โดนลูกพิษนะครับคือพิษคุดนะครับแล้วต่อมาคือดาวเกตครับ
เลข9
23 องศา 1 ลิบดานะครับ ได้พิษสุนัขนะครับ ได้สัมมโนแห่งฤกษ์นะครับโอเคดาวทั้งหมด9ดวงนี้นะครับเดี๋ยวดูในวงจรตรงนี้นะครับอาจารย์เห็นอยู่ว่ามีดาว2ดวงที่แก่องศานั่นก็คือตัวแรกคือดาวเกตครับ
ค่ะเลข9นะคะ
23 องศา 1 ลิบดาตัวต่อมาที่แก่ที่สุดก็คือดาวอาทิตย์ครับ
เลข1ค่ะ
คือ29 องศา 11 ลิบดานะครับไก่เกตอยู่นี่10 1 1อยู่ตรงนู้น9อยู่นี่1อยู่นี่1คือจะเปลี่ยนราศีอยู่แล้วนะครับนะฮะโอเค ดาวสองดวงนี้ถือว่าสวยจัดเหมือนกันนะครับแต่ อาจารย์จะให้ดาวดังต่อไปนี้ครับแต่ อาจารย์ดูแล้วยังมีดาวที่อยู่ ราศีที่อ่อนองศาอยู่ก็คือดาว พฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
ได้1 องศา 4 ลิบดาเพิ่งเข้ามาเลยนะครับอย่างจริงถอยหลังไปจนจดแล้วนะครับ ต่อมาก็คือดาวศุกร์ครับ
เลข6ค่ะ
9 องศา 44 ลิบดาดาว2ดวงนี้อยู่ในองศาต้นนะครับ ซึ่งสวยงามนะครับแล้วดูดาววิธีการดาวเด่นของอาจารย์อาจารย์ก็ต้องก่อนจะมาถึงดาวเด่นเราต้องจับคู่ดาวเสียก่อนเอาดาวทั้งหมดไปจับคู่ดาวดังนี้ครับ ดูดีๆนะครับเอา1เป็นประธานก่อนก็1จับ2ก็1 2นั่นเอง1 6 1 4 1 9 1 5 1 8นะครับเอา2จับ2 6 2 4 2 8 2 5 2 9เอา6จับ6 8 6 5 6 9 6 4เอา4จับ4 8 4 5 4 9ครับ เอา8จับ8 5 8 9นะเอา5จับคือ5 9จับอย่างนี้เสร็จท่านก็กลับคู่อีกชุดหนึ่ง นะครับได้ทั้งหมด42ตัวนะครับได้42ตัว ทีนี้เรามาก็ต้องมาหาดาวดับเพื่อจะลดจำนวนตัวลงแล้วก็หาดาวเด่นเพื่อเป็นตัวเน้นนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อไปนะครับเมื่อจับได้คู่ดังนี้แล้วอาจารย์มีดาวเด่นอะไรให้นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับก็ต้องทำการกองดาวเสียก่อนนะครับกองแล้วเห็นดาวสวยๆอยู่2ดวงนะครับ ดาวชุดหนึ่งนี่คือดาวที่แก่องศาก็คือ9กับ1นะครับแต่อีกดาวชุดหนึ่งที่อาจารย์คำนวณตามสูตรคำนวณแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะมีดาวพฤหัสบดีครับ
เลข5ค่ะ
แล้วดาวศุกร์ครับ
เลข6
ครับสองตัวนี้เป็นดาวเด่นนะครับน่าจะมาเพียงหนึ่งตัวครับนะครับ ถ้า5มาคือดังนี้นะครับจับ5 5 1 5 2 5 6 5 4 5 8 5 9ถ้า6มา6 1 6 2 6 4 6 8 6 9 6 5ไม่ต้องจับนะครับ5 6ก็ไม่ต้องจับนะครับ
ค่ะ
นะถ้ามาก็จะมาเพียงแค่ตัวหนึ่งแต่ถ้าคุณบอกว่าเด่นอาจารย์ เขาไม่ชอบเขาไม่ได้ฝันตรงนั้นเขาจะชอบเลขที่เขาฝันเองมีตัวอื่นอาจจะตัวอื่นเช่นจะเป็น1คุณก็เอา1มาจับเหมือนกันนะครับถ้าเป็น9ก็เอา9มาจับทุกตัวนั่นเองนะครับ9กับ1ก็สวยอยู่เหมือนกันนะอาจารย์ก้อยนะครับ นะแต่อาจารย์รอบนี้อาจารย์ เน้นไปที่5กับ6ครับ นะครับ5กับ6ต้องมา1ตัว
ไม่มาด้วยกัน
ไม่มาด้วยกันแน่นอนครับนะฮะตามดาวแล้วไม่น่าจะมาด้วยกันนะครับดาวก็สวยๆนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราตามต่อเลขดาวดับครับอาจารย์ก้อยคือ ดาวที่ไม่น่าจะมา ดาวดับคือดาวที่ไม่น่าจะมาแต่อาจารย์ระบุตำแหน่งให้ ทุกท่านฟังดีๆชัดๆนะครับบางท่านยังงงอยู่เลยอาจารย์แบ่งเป็นเลิกบนและเลิกล่างนะครับดาวดับ เลิกบนตำแหน่งอะไรอาจารย์ก็จะบอกให้เลิกล่างตำแหน่งอะไรก็จะบอกให้เดี๋ยวเรามาตามดูครับ มาถึงเวลาดูดาวดับกันแล้วนะครับดาวดับรอบที่แล้วก็ยังดับสนิทอยู่ทั้งเลิกบนและเลิกล่างนะครับฟังดีๆนะครับอาจารย์จะแบ่งเป็นเลิกบนเลิกล่าง เลิกบนอาจารย์จะให้หลักหน่วย มันจะมี110หน่วยหลักหน่วยดับ อาจารย์วางเอาไว้เท่านั้นนะครับเลิกล่างอาจารย์วางดับหลักสิบนะครับเดี๋ยวดูครับรอบนี้อาจารย์คำนวณมีดาวดับเลิกบนอะไรกันบ้าง
ท้ายนี้นะคะเพื่อเป็นการขอบคุณอาจารย์พงศกรและอาจารย์ก้อยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งและกดทั้งหมดค่ะก็วันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญวันนี้ขอให้มีโชคลาภกันทั่วหน้าเลยนะคะทั้งสองรัฐบาลไทยและลาวนะคะทั้งสองอย่างเลยนะคะวันนี้เราสองคนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ